รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่รู้สึกยังไงบ้างคะที่เห็นขยะตามที่สาธารณะ
ก็รู้สึกว่าแบบดูไม่สะอาดอะและดูบ้านเมืองของเราแล้วไม่มีระเบียบอะค่ะ
ถ้าเกิดถามถึงเรื่องความรู้สึกมันก็มันรกครับแล้วมัน เหมือนมันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดี ถ้าเกิดเราเอาขยะไปเทกองไม่ก็พลาสติกเนี่ย มันก็แลไม่น่าดู ส่งผลเสียไปหมดอะครับ
ค่ะ ก็รู้สึกหดหู่ใจนะคะ เพราะว่าถ้าทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาดมันก็จะไม่มีขยะแต่ถ้าทุกคนขาดจิตสำนึกขาดจิตสาธารณะมันก็ทำให้ที่สาธารณะมีความสกปรกทุกคนก็ต้องช่วยกันแต่ถ้าทุกคนไม่ช่วยกันเก็บไม่ช่วยกันทำแล้วใครจะทำอะคะ
ก็เห็นขยะแล้วรู้สึกยังไงเหรอครับ ผมก็รู้สึกว่าอยากที่จะเก็บมันมากครับ เพราะว่ารกหูรกตามันเกลื่อนธรรมชาติเกินไป ดูแล้วไม่สวยงาม เป็นสื่อสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่ามหาลัยเราเนี่ยมันอาจจะไม่สะอาดควรที่จะเก็บให้มันแบบพ้นๆไปซะให้มหาลัยเราดูดียิ่งขึ้นนะครับ
ความรู้สึกของเราก็คือเหมือนแบบว่าพอเห็นแล้วใช่ไหมเราก็อยากจะเก็บอ่ะ เราก็อายเขาอะไรเงี้ยจิตสำนึกของคนเราเราเห็นขยะเราก็ต้องเก็บต้องทำตามหน้าที่ของเราเนาะ
ค่ะ รู้สึกยังไงเหรอคะ ก็รู้สึกแบบไม่สบายหูสบายตา มันทำให้แบบมันรก ในที่สาธารณะไปหมดเลยอะค่ะ
ก็ผมว่ามันเกิดจากความต้องการของมนุษย์นะพี่ ใช้แล้วก็ทิ้งแล้วก็ความมักง่ายครับคนไทยนิสัยมักง่ายอยู่แล้วแล้วก็ส่งผลกับมนุษย์โดยตรงก็กลับมาหามนุษย์อีกทีหนึ่ง
ถ้าถามว่าขยะเกิดจากอะไร ก็คงจะเกิดจากความมักง่ายของมนุษย์เนี่ยแหละค่ะ
ก็เกิดกับ ตัวพวกเราเนี่ยครับ มนุษย์ทั้งหลายที่อาศัยอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ครับ
ก็เกิดจากตัวเราเนี่ยค่ะทิ้งขยะไม่เป็นที่
คิดว่าน่าจะเป็นตัวเราอะค่ะที่ซื้อของมาแล้วแบบทิ้งไม่เป็นที่อะค่ะ แล้วก็ทำให้ขยะมีในที่สาธารณะค่ะ
คนที่ทำให้เกิดขยะเหรอ ก็คือตัวเราเองก็ด้วยแหละ แต่แบบว่าบางทีมันก็อยู่ที่จิตใต้สำนึกอะ
มนุษย์ทั่วไปครับ
เริ่ม ก็มันเริ่มตั้งแต่อดีตแล้วที่ปู่ย่าตายายทิ้งแล้วก็ปลูกฝังสู่ลูกหลานทำให้ลูกหลานเป็นอย่างนี้ไง
ในแต่ละวันพวกเราสร้างขยะกันเยอะแค่ไหนรู้ไหมคะ คิดดูนะคะว่าวันๆพวกเรากินและใช้สิ่งของสารพัดเลย ซึ่งของพวกนี้เมื่อหมดประโยชน์ก็กลายเป็นขยะที่ทุกคนเอาไปทิ้ง และจำนวนขยะในปัจจุบันก็มีแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน และส่งผลตามมาให้มีระยะเวลาในการกำจัดที่มากขึ้นค่ะ แต่รู้ไหมคะว่าพวกเราเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยลดปริมาณขยะลงได้ โดยใช้ความร่วมมือกันของทุกๆคน ในการแยกขยะที่นำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ ตัวอย่างเช่น ขวดกระป๋อง ขวดแก้ว ขวดพลาสติก เราสามารถนำกลับมา reuse หรือรีไซเคิล แปรรูปเพื่อผลิตภัณฑ์ใหม่ เพียงเท่านี้ก็ช่วยลดปริมาณขยะ ที่ต้องนำไปกำจัดได้แล้วค่ะ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยแยกขยะกันเท่าไหร่ ทิ้งรวมๆกองกันเอาไว้ แล้วขยะแต่ละชนิดก็ใช่ว่าจะกำจัดหรือย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ ตัวอย่างเช่น พืชผักมีระยะเวลาในการย่อยสลาย ห้า วันถึง หนึ่ง เดือน เศษกระดาษมีระยะเวลาในการย่อยสลาย สอง เดือนถึง ห้า เดือน กล่องนมเคลือบพลาสติกมีระยะเวลาในการย่อยสลาย ห้า ปี กระป๋องน้ำอัดลมมีระยะเวลาในการย่อยสลาย แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ปี ขวดพลาสติกมีระยะเวลาในการย่อยสลาย สี่ร้อยห้าสิบ ปี และถุงพลาสติก กล่องโฟม หรือขวดแก้ว มีระยะเวลาในการย่อยสลาย ห้าร้อย ปี หรืออาจย่อยสลายไม่ได้
ขยะในความคิดของคนทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นเศษสิ่งของที่ไม่ได้ใช้ แต่ถุงกระดาษ ถุงต่างๆ ที่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ สิ่งเหล่านี้เราไม่เรียกว่าขยะ เพราะว่ามันสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ขยะในความคิดของฉันนะคะ คือสิ่งของที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ใด ๆ ได้อีก พฤติกรรมการทิ้งขยะของคนทั่วๆไป ทิ้งรวมกัน ทิ้งทุกๆอย่างที่ตนเองคิดว่าไม่มีประโยชน์แล้ว ไม่จำเป็นแล้ว ให้กลายเป็นขยะ แต่ขยะของเราอะไรที่คัดแยกได้ อะไรที่นำมาใช้ประโยชน์ได้ เราไม่เรียกว่าขยะ
แยกขยะแล้วมันดียังไง
แยกขยะแล้วมันดียังไงอะเสียเวลาเปล่าๆ เสียเวลาเรียนด้วย คิดว่าแยกไปแล้วทำให้โลกเย็นขึ้นเหรอ ไม่นี่
แยกขยะมันทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น การจัดการขยะที่ถูกต้องทำให้โลกสะอาดและคนปลอดภัย การลดขยะทำให้ขยะน้อยลง เพราะเวลาเราแยกขยะบางชนิดสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ เวลาใช้สามารถนำมา reuse หรือรีไซเคิลได้ค่ะ ช่วยลดงบประมาณในการกำจัดขยะ เมื่อขยะน้อยลง การกำจัดก็น้อยลง เงินที่เหลือสามารถนำไปพัฒนาประเทศได้ ช่วยลดการใช้พลังงาน และทรัพยากรธรรมชาติ สามารถสร้างรายได้เพราะขยะที่แยกแล้วสามารถนำไปขายเป็นเงินได้ ไม่รู้จะเก็บขยะแยกขยะกันบ้างเลย
มาแยกขยะกันนะคะ แยกแล้วดี ปล่อยให้ย่อยสลายเองคงไม่ไหว สร้างปัญหานับไม่ถ้วน เช่น ทั้งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค พวกแมลงวัน หนู แมลงสาบ และยังเป็นบ่อเกิดเชื้อโรค เกิดโรคอีกมากมาย เช่น บาดทะยัก โรคทางเดินอาหาร และยังส่งกลิ่นเหม็น เกิดฝุ่น และสิ่งสกปรกตามมาอีกมากมาย แถมสิ้นเปลืองทรัพยากรและงบประมาณในการกำจัดขยะของประเทศอีกด้วยนะคะ มาช่วยกันหยุดคิดสักนิดนะคะ เพื่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพชีวิตที่ดีนะคะ แยกขยะไม่ยากเลย ใครๆก็ทำได้ เชื่อเรานะคะ จะได้ปลอดภัยต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม รอบตัวเราจะได้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ